ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านค่ะ ค่ะมานี่ก็มาพบกับเจ้คำ สามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมานี่เจ้คำ สามตัวเต็งก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันกับนบนค่ะ ค่ะนบนนี่เพิ่นฝันเห็นผู้หญิงเนาะค่ะ ที่ส่วนไปเบิ่งการพนันเนาะค่ะ แต่ว่ามากับควายค่ะ ส่วนกันเพิ่นกะ ส่วนแล้วเนาะค่ะ หมากับควายเพิ่นก็ตายทั้งสองเพิ่นว่าเนาะค่ะ ตายแล้วก็เอา หัวหันมาหากันเนาะค่ะ ค่ะความฝันของนบนเพิ่นสิให้แนวทางเฮาจังใด เป็นไปเป็นมาแนวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของนบนพร้อมๆกันเนาะค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะนบนสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะนบนค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับนบนค่ะนบนนี่เพิ่นฝันค่ะ เพิ่นสิฝันจังใดก็ให้นบนนี่เล่าความฝันให้ฟังเนาะค่ะฝันจังไดค่ะนบน
ฝันว่าไปเที่ยวงานว่าซั่นไปเที่ยวงาน
ค่ะ
บ้าน มีผู้หญิงสองคนเพิ่นว่าอ้ายอ้ายเพิ่นว่า ป้าขอสิพาไปเล่นการพนันเพิ่นว่า
ค่ะ
ว้ายการพนันอิหยังอีกล้อบ้านอยู่ เที่ยวงานนี่ที่มีการพนันอยู่มามาสิพาไป ว่าบ่ไปหรอกว่า มันก็จับแขนดึงไป ไปฮอดบ้านนี้ไปเห็นควาย ควายถึกอยู่ตัวบักใหญ่ บ้าน ม้าก็ตัวบักใหญ่คือกัน เอ้าก็เทียบอย่างนั้น ก็เชื่อควายกับหมาส้นกัน
อ๋อ
โว้ยบอกไปเรื่อยหลายไทบ้านในผ้าเห็ดว่ะ
ค่ะ
อยู่เชื่อหนูนี่เชื่อหนูนี่เห็นไหมแต่สิเล่นทางไหนเพิ่นว่า
ค่ะ
ว่าบ่เล่นหรอกสิเบิ่งยืนเบิ่งซื่อๆมันแปลกดีว่ะ
ค่ะ
ว่าก็เลยถามว่ามันโว้ยมันก็แพ้ควายแล้วควายมีเขาเนาะ
อืม
ว่า บ่เจ้าถ้าเบิ่งเด้อเพิ่นว่า ก็ปล่อยส้นกัน เห็นแต่ดินไงกุ๊บถีบ บ้านก็ ดินมันจะกระจางลงบ้านก็ ควายก็ยืนอยู่ทางนั้นหมาก็ยืนทางนั้น ยืนอยู่คนละอัน ข้างหันหน้าใส่กัน
ค่ะ ค่ะ
อะ อันหนูว่าอัน หมาสิชนะ อันอีนั่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ย ถ้าหมาชนะมันผลมันก็แรงเท่านั้นแล้วว่ะ
ค่ะ
ว่านี่ บ้านนี้ผู้ชายผู้หนึ่งอีกว่ากำเงินมานะเรียนมากล้วยชนะว่าซั่น
อืม
ขอยต่อพร้อมเพิ่นว่าหาซี่เพิ่นว่า
เพิ่นต่อว่าหาสี่
เออต่อหาซี่ว่ากล้วยชนะเพิ่นว่า
อ๋อ ค่ะ
หมอนั่น อันอีผู้หญิงก็ว่าอ่ะหนูก็ต่อว่า อันมาชนะหาซี่คือกันเพิ่นว่า
เพิ่นเกาหาสี่คือกัน
ต่อขึ้นนะ
อื
ค่ะ
ว่า
ม ค่ะ
หมอผู้ชายก็ย่างไปหาก็ปล่อยให้กันว่าเห็นแต่ดินไงกุ๊บถีบ
ส้นเลยบ่บัดนี้
มันก็ซ่อนกันอยู่กลางเดือนคนยืนมึงเป็นกลุ่มยืนมึงเขาโอ้
อ๋อค่ะ
อีหยังมันคือซ่อนกันว่ากล้วยกับหมานี่ว่า
แต่ว่าเจ้าของควายเพิ่นมีบ่
อันที่มันสงสัยที่มันหมอผู้ชายแล้วมันจับ
อ๋อ
อัน เข้ามันไว้นะจับไว้จังซี่
ค่ะ
จับเข้ามา
จับเข้ากล้วยไว้ มันเวลาปล่อยมันก็ว่างมันก็แล่นใส่กัน
แต่ว่าเจ้าของหมานั่นเป็นผู้หญิงบ่ค่ะ
บ่อันเจ้าของหมาบ่ได้แนมเห็นของอันหมามันยืนถ่วมไปนะเห็นแตะ
ค่ะ
ค่ะ
ข้อหัวมันก็ดู
อื
ค่ะ
เขาเห็นแต่มือเขาจับอยู่ข้างหลังมัน
ม ค่ะ
ก็ปล่อยใส่กันเห็นแต่ยังไงกูถีบอยู่เอ้าแปลกเลยว่าควายกับหมาส้นกัน
ค่ะ ตัวไหนสนะนะบน
ว่านี้เพิ่นอันดินมันเศร้าไงแนมหาบ่เห็นพ่อตัวบาดนี้อ้าวไปใช้เบิดบ่ตายทั้งสอง
อ้าว โอ้ ตาย
ตายวัดทั้งสอง
เออตายเออ
หมาก็ตายควายก็ตาย
ตายอยู่กลางสนามเลยว่ะหันหัวใส่กัน้
โอ ค่ะ
อ้าวว่ะ
ค่ะ
ส่วนกันจนตาย
เออ อันหมาก็นอนไปแง่งอยู่เลือดแตกปากควายก็นอนไปแง่งเลือดแตกปากก็
อืม
เลยอันเขาก็อันย่างเขาก็ไปหุ่มมึงแล้วก็เลยไปบายเบิ่งหมากับไปบายเบิ่งมีจริงๆก็ไปบายเบิ่งควายก็มีจริงๆตายทั้งสอง
ค่ะ
หันหน้าใส่กันโอ้ยแต่แน่นี่ก็แปลเสลีกเท่านั้นแล้ว
ค่ะ
ค่ะ ได้แปลในความฝันบ่
เออได้แปลในความฝันนะ
แปลตัวไหนนะบน
โอ้ยแต่แน่นี่ก็440แล้วว่ะ
440โอ้ เพราะว่าหมากับน้ำสี่
หมาก็สี่ควายก็สี่ตายบาดนี้
ควายกับสี่เนาะ 440เนาะค่ะเนาะ
ตายก็ศูนย์
ค่ะ
หมู่อยู่นำกันได้แปลบ่
อันเขาก็ว่าโอ้แต่คือตีเอ็นเลขเป็นตะแม่นเดี๋ยวเพิ่นว่า
โอ
เขาเว้าเนาะคนอยู่หือกัน
้
ค่ะ
ตีปิตาแมนเนาะเพิ่นว่าว่ะ
ไป ตีเป็นตะแม่นโน้ยเขาสิลองซื้ออยู่ดอกเพิ่นว่า
ค่ะ
เพราะงั้นบ๊ายบายเบิ่งหมาก็ตายควายก็ตายเนาะ
ค่ะ
ควายก็สี่หมาก็สี่ว่าตายก็ศูนย์440แล้วแค่นี้ดีว่า
โอ
ค่ะ
้ค่ะ
เขาก็พากันว่าโอ้เจ้าตีเป็นตะแม่นนอนก็พากันหัวควนกันวัน
ค่ะ บัดนี้
สรุปแล้วบัดบ่มีไผได้เงินพ่อคนควายก็ตายหมาก็ตาย
ตายบ่ทั้งสองเนาะ
ตายบ่ทั้งสอง
ลงกันเล่นการพนันกัน หมวดเพิ่นเล่นนั่นหมู่คะกันไปเลย
เออของควายก็บ่ได้เงินเจ้าของหมาก็บ่ได้เงินเสียฮอดหมาเสียฮอดควายที่ควายก็ตายหมาก็ตายเนาะ
อื ม
ค่ะ
หันหัวใส่กันลองส่อง
ค่ะนาบนสิถามนี่ตอนส้นกันนั่นดินไงจนบ่เห็นโต
ค่ะ
เออจนดินมันไงกลุ่มเหมือนเลยที่
จักไผส้นไผ
เออบ่ฮู้
บ่เห็นเลยเห็น
บ่เห็นยังว่าเห็นแต่ขี้ฝุ่นนั่นเป็นแรงๆไงกุบถีบอยู่
บัดเช้าแล้วจังเห็นเพิ่นนอนตาย
เออวัน นี้บัดอันมันเศร้ามันก็ค่อยจางออกกันนะอันขี้ฝุ่นนั่น
ดินค่อยจาง ขวน
ขี้ฝุ่นค่อยจางลง
ค่ะ
มันก็จะแนมเห็น
อืม
บัดเขาแนมไปทีเนาะบ่ได้แนมมันทั้งกี่ดีแล้วแนมมันจังซี่บ่เห็นอิหยังพวกอันเห็นแต่คนบัดก้มลงมาต่ำๆอยู่ขี้ดิน
ค่ะ
นั่นเป็นแยงอยู่
ตายทั้งสองเนาะ
หันหัวใส่กัน
อืม440เนาะบนว่า
นั่นคือกันสำนักหันหัวไปใส่กันจังซี่เนาะนี่จังซี่
โอ้เพิ่นหันหัวใส่กันเลย
ขาก็ไปทางเดียวกันดีจัง
โอ้
หัวคือสิจนสิจุกัน
อืม
โอ้ เนี่ยก็เคยมีเนาะ
แต่ว่าผู้หญิงกับผู้ชายสองคนนั้น อันเคยฮู้จักหน้าเพิ่นบ่ เป็นไผ
บ่เคยเห็นเขาไปเที่ยวงานนะ
บ่เคยเห็น อ๋อ
คือจั่งงานนั่นปีใหม่หรืองานกาชาดจังซี่ล่ะ
ค่ะ
เขามาจูงแขนไปเบิ่ง
ค่ะ ตัวเพิ่นว่า 54 น่ะบนเอาบ่
ที่เพิ่นเอามาต่อนะ
เออ เขาน่ะว่าตัวนั้น เขาว่าต่อ 54 เลยว่าควายชนะนั่นหมอผู้ชาย ผู้หญิงก็ว่าต่อ 54 คือกันว่า อันม้าชนะว่าซั่น
ค่ะ เพิ่นก็
แต่ว่านอนนี่เอาหัวเกือบจูกัน
เออ หัวเกือบจูกัน ขาก็มาทางเดียวกัน เหยียดอ้อยสอยอยู่
ค่ะ
โอ้ แต่กี้ก็เคยมีเนาะว่าหมากับ
เอาหมากับควายมา
เอาหมากับควาย
ชนกัน ค่ะ
ค่ะ
บัดมันตายมาหัวแต่แน่นี่ก็แปลเป็นเลขเพิ่นแล้ว
แต่ว่าหัวนั่นอวยมาหากัน
เออ อวยหันหน้าหากัน หัวจะสิจูกันจังว่า
ค่ะ
หัวนี่นะบนสิเอาบ่
ตีเป็นตัวเลขบ่
บ่ บ่ตี
นะบน
บ่ตีเนาะ
ค่ะ
เพราะว่ามันหันหัวใส่กันก็ ควายก็สี่ หมากสี่ มันตายไปทั้งสองมันก็ศูนย์นะครับ <laughs> แค่นี้วะ
ค่ะ
ก็เลยตีเป็น 440
ค่ะ เรื่องราวความฝันของน้าบนมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝัน แนวทางตัวเลขที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะน้าบน ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณ
ค่ะ เฮาก็มาสรุปตัวเลขของน้าบนเนาะค่ะ ค่ะ น้าบนนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ ฝันเห็นผู้หญิงเนาะค่ะ ชวนไปเบิ่งการพนันเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นกะเห็นม้าเนาะค่ะ เอาม้าไปชนกันกับควายเพิ่นว่าเนาะค่ะ ชนแล้วก็ตายค่ะ เทิงม้าเทิงควายตายทั้งสองเนาะค่ะ ค่ะ ตัวเลขแนวทางให้มาเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็ 440 ค่ะ 44 นี่ก็คือม้าเนาะค่ะ กับควายค่ะ 440 54 นี่ก็เพิ่นเอาไปต่อรองกันเนาะค่ะ 54 วันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2567 ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคหมานหมาน ดำดำรวยๆ เฮงๆ ปังๆ ไปกับความฝันของน้าบนเนาะค่ะ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝัน แนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะ ถ้ายังบ่ทันกดติดตาม เจ้คำก็ขอฝากช่องเจ้คำสามตัวเต็งนำหน่อยเด้อค่ะ ค่ะ มีแนวทางความฝัน แนวทางตัวเลขเด็ดๆ อยู่หม่องใด เจ้คำสามตัวเต็งก็สิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ